มื้อนี้ขับรถมารับคุณสาที่สนามบินค่ะ เพิ่นไปนิวยอร์ก 3 คืนนะคะ พี่น้อง หิมะตกวันแรกนะคะ ข้อยสิบอกให้เด้อ หมู่เจ้าอยู่กับอากาศจั่งใดก็ซ่างนะคะ คนอยู่นี่ข้อยเว้าได้เลย ขับรถไม่เป็น เพิ่นสิอยู่นี่มาแต่เกิดก็ซ่าง เวลาหิมะตก ข้อยบอกได้เลยผู้ใดก็ย้าน การที่ขับรถฝนตกแล้วก็หิมะตกต่างกันมากเด้อพี่น้อง หิมะตกนี่คือถนนลื่นมาก ลื่นจริงๆ นะคะ แล้วถ้าเกิดเฮามีรถที่แบบว่าเป็นยางแบบ all season หมายถึงขับได้ทั้งฤดูหิมะตกกับฤดูร้อนนะคะ เฮาก็บ่ต้องเปลี่ยนยาง ถ้าเกิดว่าเฮามีรถที่แบบว่าบ่แม่น all season จั่งซี้ เฮาต้องเปลี่ยนยางตอนช่วงหน้าร้อนกับหน้าหิมะลงนะคะ มันจะเกาะถนนไม่เหมือนกัน แล้วเวลาขับรถทางด่วนเมื่อกี้มา เพิ่นขับไป ข้อยว่ามันคลานเอาพี่น้อง จากปกติแล่น 100 120 แม่นบ่ นี่คือ 50 ค่ะ คลาน จากข้อยนี่คือ 10 นาทีจากสนามบินมา เอ้ย จากบ้านมาสนามบิน นี่กลายเป็น 35 นาที โดยปริยาย คือคนเขาขับรถเขาย้านเขาระวัง ถึงเฮาสิขับรถดีเด้อพี่น้อง ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ หมู่เจ้าก็ต้องระวังคนอื่น เพราะว่าเขาอาจจะมาเร็วๆ เบรก ถนนมันลื่น หรือว่าเขาสิบาด สิมาใกล้เฮา แต่ว่ามันใกล้เกิน เวลาเบรกถนนมันลื่นแหม มันบ่เกาะแหม ขับรถเวลาฝนตกแล้วก็หิมะลง คือมองซ้ายมองขวามองหลัง อย่าจ้องแต่ข้างหน้าอย่างเดียว ข้อยสิบอกให้ บ่ว่าเจ้าสิขับรถจั่งใดก็ซ่าง มื้อปกติหรือมื้อฝนตกอิหยังก็ซ่าง มองซ้ายมองขวาหน้าหลังให้เรียบร้อยเด้อค่ะ อย่าจ้องแต่ข้างหน้าอย่างเดียว บ่ได้นะคะ โอ้ บางอย่างนี่ข้อยมาแบบ หิมะตกวันแรกเป็นอะไรที่แบบ คือจั่งเพิ่งมาถึงแคนาดาใหม่ๆ นี่ล่ะ แต่ละคนเปิดไฟขอทางนะคะ เปิดไฟฉุกเฉินกันทุกคน เพิ่นย้าน ตอนนี้รอคุณสา จากตอนแรกจะบินจากนิวยอร์ก จะมาถึงนี่บ่ายโมง เที่ยวบินที่ 11 โมงครึ่งนะคะ จากนิวยอร์กโตรอนโตแค่ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ บางทีอาจจะเร็วกว่านั้นนะคะ บ่โดน ตอนนี้นะคะ เวลา ณ ตอนนี้ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง เครื่องบินจอดแล้ว แต่ว่าออกบ่ได้นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องรันเวย์นะคะ เขาเอาบันไดยื่นอีหยังเข้าคิว อ้อ ข้อยบ่ฮู้ดอก เพิ่นว่ามีปัญหากัน ถ้า แล้วก็ฮู้ ทั้งฮู้ตอนนี้นะคะ รัฐบาลที่อยู่ที่อเมริกาเขาปิด เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างช้าหมด พี่น้องต้องทำใจ เขาบอกเลยรัฐบาลนี้คือ ประธานาธิบดีรวยอย่างเดียว กับคนที่รวย รวยแล้วกว่าเก่า เอาง่ายๆจั่งซี้เลย ว้าย บ่อยาก get into politics นะคะ บ่ไหว ความคิดคนไม่เหมือนกัน เอาแค่นี้ วันนี้มารับคุณสาที่สนามบิน เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ ข้างหน้าเป็นยังไง คนไม่เยอะ อันนี้คือที่สนามบินนะคะ รอ ที่อันนี้เป็นหม่องให้จอดรถรอนะคะ แล้วเวลาใครเขาออกมาจากด่าน เขาก็จะโทรมาว่า เออ มาแล้วนะ เราก็จะไปจอดรับที่ประตูอีกทีนึงนะคะ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ คนไม่เยอะ นี่ คือคนไม่เยอะเลย เราก็มาแค่คนเดียวนะคะ เรามาแค่คนเดียว นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ